คลิปอะไรแล้ว สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว ยังไม่บอกแล้วกัน รอก่อน มา วันนี้เราจะมารีวิว ลอง Rapper นั่นเอง เขาน่า เห็นมันดีเลยลองสุ่มสรุปสุ่ม8กล่องถาวร สรุปได้ถาวรมาเลยว่าจะมารีวิวสักหน่อย ค่า stat นั่นก็คืออัตรายิง2ความเร็ว reload 1ลดแม่นยำ1เดี๋ยวอธิบาย เลยละกันในส่วน มา ก็คือ โหลดเร็วมากๆคนดู เดี๋ยวให้ดูอยู่ไหนเนี่ย เยอะมากคนดู ซื้อมาจากในร้านค้า เปิดได้ถาวรเลยสี่พูด
อืม
เรื่องไหน
จ้ะ8กล่องเท่านั้น โชคดีมาก
ความเร็วในการยิงดู เดี๋ยวแป๊บ
ๆลองเปิดห้องอะไรดีกว่ามา
เปิดห้อง
ลูกซองหรือจะสู้ปืนกล
คนดูนะ
ปืนที่ดีราคาประหยัด
ทุกคนดูนะ
ไม่โดน
ไม่ มันเป็นห้องซ้อม หมายถึงมันเป็นซ้อม
อ๋อ
กระสุนจะไม่มีวันหมด ด้วยลองดู
สองนัดตุยไหม โดนตัวสองนัดตุยไหม
ถ้าเกิดก่อ3 4นัดตุย
โดนหัว
ทีเดียวตุย ไม่ว่าจะใส่หมวกอะไรก็ทีเดียวตุย
ไปลองอะไรดีกว่ามา
โอเคคนดู อย่ากลัวมาเลยคนดู มา ไม่มี มาเลยมา วันนี้มาแบบ รีวิวตามความเป็นจริง เจอคนจริงเลย มีเข็มชุบดีไหม ตอนนี้มีเข็มชุบด้วยนะ แต่ ให้ถึง6ได้ไหม มา แล้วก็
ลูกซองประทับปืนกล เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
แบบนะ ดู VSS เพิ่มไม่ได้หรอ จะเพิ่ม VSS ปืนใหม่ล่าสุด ไม่ได้ปืนใหม่หรอกคนดูมันอยู่ในกล่องเดียวกันและสรุปสุ่มมาได้เฉยเลย เอามาแล้วกันหนึ่งกระบอก มาก็สี่เลย ทำชุดด้วย ระเบิดเอามาด้วย ชนะก่อนชนะ ปืนกลปะทะลูกซอง มีสกินหนึ่งที่อยากรีวิวนั่นก็คือแบบน้าอยู่ไหน นั่นก็คืออยู่ไหนลูกซอง นั่นก็คือ VSS สุ่มได้ถาวร ได้ถาวร แต่คือในเนี้ยมันเอา VSS เวล3ไม่ได้อะ มันได้แค่เวล1
มา
แป๊บหนึ่งสกิลแป๊บ เริ่มเลยไหม
เริ่มเลย อย่าร้องนะ
เฮ้ยกระสุนจำกัดหรือไม่ได้กระสุนจำกัดหรือเปล่า
ไม่รู้สิ
ไม่ได้คือออกเลยนะ จำได้ว่ากระสุนจำกัดจำได้ว่าลืมปรับอยู่ เอ้ยลืมปรับอยู่ ไม่ได้เลยเอาสกิลกระสุนไม่จำกัด
ขออภัยคนดู
ลองกดเลื่อนคลิปไปก็ได้คุณดูแต่ มันไม่ช้าคุณดู เริ่มเลยไหม
มาเลย
มาคนดู 1v1 ปืนกล vs ซอง แอคเลย ขอวีมาแล้วก็ซองควง หนูได้แค่อัพ1 vs ปืนติดพิษได้แค่อัพ1
เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ ปืนกลไม่มีทางสู้ปืนลูกซองได้หรอก เอ้ย ปืนลูกซองไม่มีทางสู้ปืนกลได้หรอก
ฮะเมื่อกี้พูดมาเลยนะ
โอ้ว้าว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 
อันนี้บวก damage 2เลยนะ
ว้าวว้าวว้าว
นู่น
อะไร ของแร่
แปมระเบิด โหทำไมยิงไกล damage มันน้อยจัง
โอ้ ในนี้ทำไม เอ้าเอ้าติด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 ไอ้วง น้าวงน้าวงน้าวงกลับขึ้นก่อนกลับขึ้นก่อน พักปืนแป๊บ
มันติดเฉย
พร้อมลบ ไอลีเหรอ
นะ
อ้าว
อ้าวอ๋อไม่มีเข็มชุบใช่ไหม
อืม
พี่จูยังดูเดือด
ไปก็โดน
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
VSS จะมาสู้ฉันได้หรือ
จะเล่น VSS แล้ว มา ได้ของใหม่
บอก
มันรู้สึกแบบมันผิวอ่ะคนดู
ไม่ใช่เหอะของใหม่
ไม่ได้มันผิว รู้สึกแบบ โยกเร็วได้
มาแล้วหัวแตก โอ้ยโดนกระทะดังเก้ง
หัวน่ะ
โอ้โห
เอา
เอา
มันอะไรวะ
เอาใหม่ดีกว่าตั้งหลักใหม่ก่อน
นี่คือบั๊กใหม่
ซองเธอสังหารฉันไม่ได้หรอก เออ
ดูดิยัง
เอ้ยใครชนะ
เอาใครอ้าวทำไมหนูพ่ายแพ้
ยิงตายอะ
ไม่คือที่จริงตายพร้อมกันนะแต่คือเขาจะเอาคนที่คิวได้
เที่ยว1 0.001
ไม่ใช่เขาจะเอาคนที่คิวได้ใช่ไหม เขาจะตัดสินคนที่คิวได้ป๊าป๊าเราตายพร้อมกันแหละ
มา
เมื่อกี้ยิง Desert เข้าหัวไปทำไมไม่ตาย
ยืดคอหลบเมื่อกี้ ตอนยิง
แต่โดน <laughs> ฮะ โดนไป128
โอ้ยเหลือนิดเดียว
ก็แค่อ่อนให้
<laughs>
เพลงจะชนะ
เออ
ไอ้สักเกียบ
โดดลงไปแล้วเหรอ หนีเร็วจริง
ไม่ลงเหรอ ไม่ลงเหรอไม่ลงเหรอไม่ลงเหรอ ลงอีก
ๆเออ
วงบีบต้องเข้ามาชัวร์
เกมบั๊ก
ไม่ตายเลยมันไม่ตาย อ้าวพี่รักได้ไงเนี่ย
เอ้า
เอาเกมติดบั๊กอีก
ตายนอกวงตายนอกวงไปซะตายไปซะ
เมื่อกี้เกมติดบั๊กคนดูหยิบเข็มชุบมาแล้วก็ไม่ขึ้น เมื่อกี้เน็ตก็รู้สึกแบบ ปิงๆด้วย
ของหน่อย
ไม่ให้
อะไรก็ผิด อ่อนให้
<laughs> อื้อหือดาบนี่มันต้องโดนทนายปู้ ไปไหนแล้ว
ตกตกตก ตกตกไปตกไป ตกไป ตก เฮ้ยกันเข้ามาได้ไงเนี่ย
ไหนบอกไง เอ้า
First blood.
เอ้า ไหนจะถามว่าไหนซองอยู่ไหน
ก็อยู่นี่ไง
<laughs>
ซองอยู่ไหนอยู่นี่ไงอยู่ไหน ให้แค่สองเกม
ความแม่นยำมันมีจริงขนาดไหน
นวดให้สองเกม
เราจะแอคใส่ด้วยนะ
นะ
ปืนกระเป๋ากระแปะ ปืนกระเป๋ากระแปะยิงแล้วแมวดม เนี่ยของจริงอยู่นี่ เอาระเบิดตัวเองหนีก่อน
ดี
ว้าวนี่สินะ วิ่งหนีเหรอ เอา น็อกจริงๆด้วยสองตัว
First blood.
ให้สองเกมพอ
ป๊าบอกว่าให้3เกมพอนะ
สามแล้ว ยิงไม่โดนเลยอ่ะ เจอมันกันหน่อย เอ้า
อ๋อ ไม่โดนหรอกฉันหลอกไปงั้นแหละ ล่วงไปซะ ล่วงไปล่วง
First blood.
เลือดเหลือเท่าไหร่เมื่อกี้
เลื่อนเหลือ20
ก็จะบอกล่วงไปซะ
เหลือแล้วไงอ่อนให้แค่นี้
ป๊าก็จะบอกว่าจริงๆแล้วป๊าอ่อนให้แค่นี้แหละ ขอปิดเกมเลยนะ ไม้เดียวรวดๆเลยนะ
ได้ นี่คือคำว่าไม่อ่อน ตลอดที่ผ่านมาคืออ่อนให้ตลอด
โอ๊ยว้าร์ปมาแล้วอยู่คาเฟ่แน่นอนเพราะเธอชอบอยู่ที่นั่นอ่ะโดดอีกต่างหากดึงๆเห็นเลย
ไม่เชื่อว่าเห็น เคไม่สามารถ ถ้าในจริงกระโดดยางขึ้นมาให้หนูยิงหัวสิ โดนยัดแล้ว ต้องลงก่อนอันตราย อันตราย โดนยัดแบบนี้อันตราย
หนีกลับบ้านแล้วเหรอ โอ้ยแพ้ลูกซองจริงเลย
First blood. First blood.
ปิดเกมเลยนะ
ของอยู่นี่
ขอพักหน่อยเถอะ
เอ้า
First blood.
จบการรีวิวเพียงเท่านี้คนดู
ซองอะไรนะ
ซอง Rapper
ไปสุ่มได้นะ อันนี้8กล่องเท่านั้นได้แล้ว
แต่คนอื่นไม่รู้นะไม่แต่ดวน ไปสุ่มได้ที่ร้าน วิธีสุ่มนั่นก็คือไปที่คำว่าร้านค้า กด
Me.
คำว่าอาวุธ ถ้าเกิดเลื่อนคนดูคงเลื่อนนานนะ ให้กดไปคำว่าทั้งหมดวงเล็บประเภท และกดคำว่าลูกซองและกด M1887 ก็จะเจอเลย แต่นี้มีแล้ว
ถาวรเลย
ถาวรหมดเลย
โอเค
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด
Me.
Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ